สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพาทุกคนมาทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าแบบง่ายๆทำที่บ้านได้เลย อย่างแรกเรามา warm เตากันเลยนะคะ warm เตาไว้ก่อน ในองศาที่ 150 นะคะ เอ้ยไม่ใช่ 250 ค่ะทุกคน อย่างแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลย เราจะมีวัตถุดิบที่ง่ายมาก วันนี้เรามาทำหน้าฮาวายเอียนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหั่นสับปะรดก่อนเลยนะคะ สับปะรดหั่นแบบบางๆหน่อยหรือว่าแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ จะบางจะหนาก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมาหั่นแฮมนะคะ แฮมของเราก็หาซื้อได้ง่ายๆทั่วๆไปเลยค่ะ ตามเซเว่นต่างๆ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็หั่นพอดีคำนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งพิซซ่าสำเร็จนะคะ เราก็หาซื้อได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ นี่คือซอส พิซซ่านะคะ เราก็หาซื้อได้เช่นกันง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูพิซซ่าที่ง่ายมาก โดยที่เราไม่ต้องไปออกไปข้างนอกทำกินที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เราก็จะทาซอสพิซซ่าไปนะให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ชีสนะคะ ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะทุกคน เราก็หาซื้อได้ง่ายเช่นกัน เราซื้อมาใน1ก้อนเราสามารถใช้ได้ตั้งหลายแผ่นนะคะ แล้วก็โรยๆเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่หน้าพิซซ่าเข้าไปเลยนะคะ โดยที่เราจะใส่แฮม ใส่สับปะรด เรียงๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนว่ามันจะสวยหรือไม่สวย เดี๋ยวมันออกมามันก็อร่อยค่ะ แล้วเราก็จะโรยชีสบนหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ โรยไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้แบบยืดๆไปเลย แล้วเราก็จะโรยด้วยออริกาโน่นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของ พิซซ่าของเรา เตาอบที่เราวอร์มไว้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำพิซซ่าของเราเข้าไปใส่เลย โดยที่เราจะใช้เวลาอบในประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วพิซซ่าของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้เป็นพิซซ่าที่ง่ายมากๆเลย เราสามารถทำกินได้ง่ายมากๆจริงๆ แล้วเราก็จะตัดพิซซ่าของเรานะคะ ตัดออกเป็นชิ้นๆเลย แล้วเราก็จะโรยด้วยออริกาโนอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมขึ้นมาอีก หรือว่าทุกคนถ้าชอบเป็นใส่เป็นพริกก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปฝากเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเลี้ยงไก่แล้วเขาจะไม่มีเวลาทำอะไรเลย เขาจะเลี้ยงแต่ไก่เขาแล้วเขาจะหาของฟรีกินตลอดเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะไปหาเขาแล้ว ดูเขาตื่นเต้นนะคะ เขาจะได้กินของฟรี โหดูเขามีความสุขมากเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่พิซซ่าง่ายๆเลยค่ะ ทำกินที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ